สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 เวลาบ่าย2โมง27 นาที อุกกาบาตส่งมาถึงบ้านนะครับ ผมจะทำการรีวิวให้ดูอย่างรวดเร็ว เขาบอกว่าแม่เหล็กดูด เป็นรุ่นแม่เหล็กดูดนะครับ ก็น่าสนใจ มากเลยทีเดียว คือยังไงเราไม่เข้าใจว่ากล่องนี้ เขามัดยังไง เดี๋ยว ตรงนี้ แน่ โอเคครับ แล้วนี่ล่ะ โอเคครับ เราจะมารีวิวกันนะครับ ตอนนี้ผมจะให้ดูว่า ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับเราจะวางเรียงเลย นี่ มีหลายแบบหลายก้อน เรียงเล็กไปใหญ่เลยนะครับ เอาเร็ว มาวางเรียงวางเรียง เอ้ย นี่ก้อนเล็กๆ มา ขายขวาน อ้าวดูด้านใต้สิ มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรกระดาษ นี่กระดาษ นี่กระดาษนะครับ ก้อนนี้ก้อนนี้ ก้อนนี้ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ก้อนนี้ ก้อนนี้ แล้วก็มา ก้อนนี้ก้อนนี้ โอเคมาดูก้อนนี้ดูดจริงไหม โอ้ my god ดูดแรง จบไปหนึ่ง ก้อนที่สองดูดจริงไหม โอ้แม่เหล็กมาแล้วครับดูด สอง สามดูดโอเค ดูดอ่อน ดูดกลาง ดูดแรง แบ่งอย่างนี้เลย ดูความแรง นี่อ่อน นี่ กลางกลาง อ่อน กลาง โอ้ย ระดับ 4 เลย อ่อนมาก อ่อน อยู่ในระดับอ่อน อ่อน มีเส้นวิทแมนสตาร์แทนด้วย โอ้ ก็ ระดับตรงนี้อยู่ อ่ะ เฮ้ย อ่อน อยู่ในระดับนี้ อ่อน โอ้ โอ้ย ระดับแรง โอ้ แรงมาก โอ้ แรงมาก โอ้ แรงมาก แรงมาก ตัวนี้อยู่ในระดับ ไม่แรง นี่แรงกลางๆ โอเค แบ่งเป็นระดับแบบนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม อุ้ย โอเคนะครับ เราก็ได้ถ่ายอุกกาบาตที่มาส่งถึงบ้านหลายแบบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยส่องดูผิวทีหลัง ตอนนี้เรามารีวิวนี่ก่อนนะครับ อึ๊บ ถอดปลั๊กก่อน อ่ะ โอเคครับ นี่คือ อุกกาบาตทั้งหมดที่สั่งมาใหม่นะครับ อ่ะอันนี้คือที่มีอยู่นะครับคลุมผ้ากันฝุ่น แล้วนี่ก็คือที่ใส่ถุงกันฝุ่นไว้ ใส่ถุงกันฝุ่นไว้ นี่ก็ใส่ด้านใต้นี่โอ้โหเพื่อนๆครับ นี่1 2 3 4 5อ่ะทีนี้ผมให้เพื่อนๆมาดู นี่ดูเท้าผมกับก้อน แต่ละก้อนใหญ่ไหม โอ้โหไม่อยากจะบอก นี่มีอีก มีอีก ผมคือเซียนอุกกาบาตนะครับนี่ ทุกซอกเรียกได้ว่านะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ เต็มไปด้วยอุกกาบาตหมดเลย อุกกาบาตหมดเลยนะครับ อันนี้เพิ่งขายไปได้ประมาณ10 เม็ด 5,000 นะครับ ก็ เป็นเม็ดที่ไม่ได้ดูดแม่เหล็กนะครับ ก็เพื่อนๆคิดว่าผมรับซื้อจริงไหม ผมซื้อจริงและผมเป็นเซียนอุกกาบาตจริงนะครับ ของทุกอย่างมันมีร่องรอยการเผาไหม้มันมีวิธีการดูมันมีเส้นของมันนะครับ หลอกไม่ได้นะครับ แต่ละก้อนนะครับอันนี้ร้อนจนดินเคลือบจมลงไปในดินและดินกลายเป็นดินเผา เคลือบอุกกาบาตอันนี้ก็แบบอเมริกาเลยนะครับ ไม่อยากจะโชว์แต่โชว์หน่อยนะครับ เขาเรียกว่าอุกกาบาตวิลลาเมด จำไว้เลยนะครับวิลลาเมด นี่ผิวจะเป็นแบบเกล็ดมังกร แม่เหล็กดูดแรงมากนะครับนี่ก็ลายเส้น flow line ระดับเมืองนอก มันจะมีเส้นเป็นเส้นเส้นเส้นตามทิศลมนะครับ เห็นไหมครับเส้นไหล flow line นะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นขวานนะครับ พวกนี้ถ้าเป็นคนทำจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่พวกนี้แม่เหล็กดูดนะครับลายเส้นนี่คือมีเส้น flow line เพราะฉะนั้น จะเป็น ตกมาจากฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นคนเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยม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 แล้วก็เขาจะใช้ชนิดแข็งกว่านี้ ไม่ได้ใช้เป็นดินแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นดินกลายเป็นดินเผาไหม คือมันตกลงมาจากท้องฟ้าเดิมๆแบบนี้เลย แล้วเขาก็มา ตกลงมาจากท้องฟ้าเดิมๆแล้วแม่เหล็กก็ดูดนะครับมีเม็ดเม็ดเม็ดนะครับนี่พวกนี้แม่เหล็กดูดอันนี้ดำไหมนะครับ หลายหลายครับ ซึ่ง ถ้าเป็น ที่คนเขาทำนะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆเลย เหมือนเหลี่ยมเพชรเลยนะครับอันนั้นคือคนทำแต่ที่ผมให้ดูนี่ก็คือว่าตกมาจากท้องฟ้าเป็น ตัวอย่างนะครับเขาจะเรียกว่าขวานฟ้าแต่ถ้าคนทำเนี่ยเขาเรียกว่าขวานโบราณนะครับ จะเรียกไม่เหมือนกัน คนทำมันจะเป็นเหมือนกับแก้วมันๆวาวๆอ่ะ มันจะมีความแข็งมันจะใช้ขุดดินใช้ตีสัตว์ฆ่าสัตว์ล่าสัตว์จิ้มสัตว์แล้วทะลุกว่านะครับมันคมกว่า แต่ไอ้พวกนั้นเมื่อกี้มันจะเหมือนคล้ายๆกับ เป็นดินที่มันแข็งตัว เอาฟันไม่ได้หักนะครับ ขุดดินก็ไม่ได้นะครับ มันยังมีผิวไหม้เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ขุดไม่ได้อะไรตกลงมาจากท้องฟ้าเราจะเห็นข่าวในทีวี ซึ่งข่าวในทีวีบอกว่าพบขวานโบราณมากมาย แต่ไม่มีหม้อไหไม่มีเสื้อผ้าไม่มีโครงกระดูก มันไม่ใช่ขวานโบราณไงครับ ที่เขาพบมันคือขวานฟ้าจากท้องฟ้าที่คนโบราณเขาเรียกกันนะครับ ขวานโบราณมันเป็นของเมืองนอกนั่นเองนะครับ แต่ขวานฟ้าเนี่ยเป็นคนไทยโบราณเขาค้นพบเจอในป่า นะครับ แล้วเขาก็เอามาบูชา มันจะตกมาพร้อมกับ สายฟ้านะครับ ขวานฟ้าเนี่ย เวลาอุกกาบาตมันตกตอนที่ฝนตก ไฟฟ้ามันจะไปผ่าที่ขวาน แล้วขวานเนี่ยจะลงมาเสียบที่ต้นไม้จะปักคาต้นไม้เลยนะครับ มันจะปักคาต้นไม้เลย โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ อ่ะ นี่เพียบเลยดูเท้าผม ดูขนาดเท้าผม ดูขนาดมือผม นี่อยากจะบอกแต่ละก้อน นี่นะ นี่บาเฮิม เบอร์เฮิม เบอร์เฮิมเก็บกันไม่ไหวเลย เจเอ้ย นี่แบบรัสเซีย นี่แบบรัสเซียครับ แบบรัสเซีย สันปลายๆจะดำวิ้งเลยนะครับเนื้อด้านในจะเป็นสีเทาๆ เหมือนอยู่ในพิพิธภัณฑ์รัสเซียนั่นเอง โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ดูวิว โปสเตอร์สวยๆ ก็มีก้อน ที่ในมือถือได้มีประมาณ 400 ก้อนนะครับ 500 ก้อน ถ้าก้อนเล็กๆมีประมาณ 2,000 ก้อนนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ